ถึงฉันไม่ค่อยมีที ไม่ได้แปลว่ารักใครไม่เป็น บางเวลาอาจดูชาเย็นที่คนชงลืมเติมน้ำตาล ภาพจึงดูไม่ดี อาจไม่เหมือนที่เธอต้อง อยากให้ลองคบไปนานๆเธอจะเห็นรูปทองข้างใน เงินทองไม่มีมากหรอก แค่พอได้ใช้ไปวันๆตกลงร่วมทางใจกันมีกี่วันจะรักเธอล้นใจ แค่ให้ความรักมันขอสัญญาไม่ให้อายใคร นี่เป็นคำพูดมาจากใจ ของผู้ชายที่ใจรัก
เฮ้มาเที่ยวมาเที่ยว มาเที่ยวเขาใหญ่ อ๋อเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันเลยมาตัดหญ้าแล้วเนี่ย ไปกินข้าวกันนะครับ นี่นี่คือเขาใหญ่นะ ตอนตอนเช้า มันเป็นมันเป็นทางขึ้นบ้านไง แล้วก็ อ่าตรง <laughs> ตรงริมริมทางนะเดี๋ยวไล่ขึ้นไปถึง อ่าไปถึงที่พักนู่นเลย เขาใหญ่เขาใหญ่